Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Sombat Suthana from Pasang Vocational College.
Good afternoon. My name is Yanisa Phatanakirikhet from Pasang Vocational College.
Good afternoon. My name is Kiri Lakeo. I come from Pasang Vocational College.
Today is we are present project Smart Farm V สามจุดเจ็ด สวัสดีครับ ผมนายสมบัติสุธนะ มาจากวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยานิสาพัฒนาคีรีเขตมาจากวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง
สวัสดีครับ ผมนายคีรีราชแก้ว มาจากวิทยาลัยการอาชีพป่าซางครับ
ความเป็นมาและความสำคัญของสมาร์ทฟาร์ม วี สามเจ็ด นะคะ ในปัจจุบันมีการนำเอาอินเทอร์เน็ตไปใช้กับหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ ด้าน ไม่เว้นแม้แต่ภาคเกษตรกรรมนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้แรงงานคนน้อยที่สุดค่ะ จึงเกิดเป็นเกษตรอัจฉริยะหรือสมาร์ทฟาร์ม วี สามเจ็ด ค่ะ เกษตรอัจฉริยะคือการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาผสมผสานให้เข้ากับงานเกษตรกรรม และช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับเกษตรกรค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้สามารถนำไปใช้ได้กับทั้งฟาร์มพืช ฟาร์มสัตว์ และจะแตกต่างกับฟาร์มธรรมดาตรงที่ว่าเกษตรกรรม เกษตรกรไม่จำเป็นต้องลงพื้นที่ไปดูเอง สามารถตรวจสอบผ่านโทรศัพท์มือถือบนแอปพลิเคชันได้ค่ะ
วัตถุประสงค์ในการสร้าง Smart Farm วี สามจุดเจ็ด นี้ขึ้นมานะครับ ก็หนึ่งเพื่อให้ Smart Farm วี สามจุดเจ็ด นะครับ สามารถแสดงค่าอุณหภูมิความชื้นในอากาศ และค่าอุณหภูมิความชื้นในดิน และสามารถเปิดปิดน้ำบอลวาล์วและผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ได้จำนวน สี่ จุดด้วยกันนะครับ โดยที่เราเน้นการประหยัดพลังงานเป็นหลักนะครับ เราจึงใช้แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เพียงแค่ก้อนเดียว และให้สามารถนำไปใช้งานจริงได้ครับผม
ครับ โดย Smart Farm วี สามจุดเจ็ด นี้นะครับ จุดเด่นของเจ้า Smart Farm วี สามจุดเจ็ด นี้นะครับ หนึ่งเลยคือสามารถวัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศในดินได้โดย โดยเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้นะครับ สองเลยคือเจ้า Smart Farm วี สามจุดเจ็ด นี้จะใช้แบตลิเธียมไอออน และยังใช้ไฟน้อยนะครับ โดยที่ใช้ไฟ สามจุดเจ็ด โวลต์ อยู่ได้ หนึ่งวันเต็มหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ใน Smart Farm วี สามจุดเจ็ด นี้นะครับ หนึ่งเลยก็คือเมนบอร์ด Arduino อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ เหตุผลที่เลือกใช้นะครับ โดยบอร์ดนี้ จะใช้พลังงานต่ำนะครับ สองเลยคือตัวรีเลย์นะครับจำนวน สี่ Channel นะครับ เหตุผลที่ใช้คือสามารถใช้ร่วมกับตัว Arduino เพื่อปล่อยน้ำไปหาตัวบอลวาล์วได้นะครับ สาม คือจอ โอ แอล อี ดี โอ แอล อี ดี จะแสดงผล เซ็นเซอร์อุณหภูมิความชื้นในอากาศและในดิน ผ่านตัวจอ โอ แอล อี ดี นะครับ สาเหตุที่เลือกใช้นะครับ หนึ่งเลยคือประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ตัวเจ้าแบตลิเธียมไอออนนะครับจำนวน สามจุดเจ็ด โวลต์ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเซนเซอร์นะครับ ดี เอช ที สองสอง นะครับ เหตุผลที่ใช้นะครับ คือสามารถเชื่อมต่อได้กับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง และตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเซนเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นในดินนะครับ เอส เอช ที สามหนึ่ง นะครับ เหตุผลที่ใช้นะครับ คือสามารถเชื่อมต่อกับตัวบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ได้โดยตรงนะครับ และตัวต่อไปนะครับก็คือโซลาร์เซลล์ หก วัตต์นะครับ และตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัวบอลวาล์วครับ จะใช้แรงดันไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ และกินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิแอมป์ครับ ครับ เราจะมาดูหลักการทำงานของเจ้าเครื่อง Smart Farm วี สามจุดเจ็ด นี้นะครับ โดยที่ ตัวเมนบอร์ดนะครับ จะเขียนโปรแกรมแล้วก็จะสั่งคำสั่งมาหาตัวชุดรีเลย์นะครับ แล้วก็จะมาที่ตัวบอลวาล์วนะครับ โดยที่ ตัวนี้นะครับ จะใช้ไฟอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์ และใช้ได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ตอนกลางวันจะได้รับ แสงอย่างเต็มที่ ผ่านโซลาร์เซลล์ หก วัตต์นี้ ช่วงกลางวันก็จะไม่ใช้ไฟเยอะครับ เรามาดูหลักการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับ โดยเจ้าเครื่องนี้นะครับ จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรามีแอป Blynk แล้วก็เชื่อม Wi-Fi นะครับ โดยที่เราจะเปิดปิดน้ำผ่านโทรศัพท์นะครับ สมมติผมจะเปิดน้ำ ผ่านตัวบอลวาล์วตัวที่สี่นะครับ ครับ ตัวที่สามนะครับ ครับ ตัวต่อไปตัวที่สองนะครับ ผมจะต่อกับเข้ากับสปริงเกอร์นะครับ ครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่หนึ่งครับ ครับและนี่ก็จะเป็นหลักการทำงานคร่าวๆของเจ้าเครื่อง Smart Farm วี สามจุดเจ็ด นี้นะครับ